Good morning, Good morning everyone. My name is ปวีพัฒกินรีป y 6. My name is สุประกรณ์เมือ i เค m ีป y 6. วันนี้เรามานำเสนอรายการ English Genius ตอนขอแก้ประกอบจังหวะเพลง If You're Happy มี8จังหวะครับการขอแก้วให้เป็นตัวอย่างก่อนนะคะ1โตบสพิก 3, 3มือ4ี่ขอห้าเปลี่ยน6กแปดเวาง o n e more time หนึ่งตบสองพีสามมือสี่เคาะห้าเปลี่ยนหกแปดเจ็ดวางและทำแบบนี้จนจบเพลงนะคะ let's Thank you for your attention. วันนี้รายการ English จเนียขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ